ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ เป็นเมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ครับพามายำหอยดองครับ เมนูคึดอยากครับมื้อนี้ซื้อไว้โดนแล้วครับขวดละ50บาทครับเป็นหอยดองครับเป็นขวดเลยนี่ โดนเติบแล้วครับก็เลยมาดองสู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เอาว่าซั่นครับเดี๋ยวขออนุญาตเทจักหน่อยครับ หอมอีกเด้อผมว่า หอยแมลงภู่ครับหอยแมลงภู่ดอง เอาเบิดซะครับ เบิดเลย แต่ว่ากินนี่เป็นตาแซ่บอยู่ครับ วัตถุดิบของเราอะผมซอยไว้มาแต่บ้านแล้วครับว่าสิใส่จานแล้วก็เททีละอย่างครับใส่ถุงมาครับใส่ถุงมามีลูกโดดครับ มีกระเทียมครับ กระเทียมสับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หลักๆเลยอะ ก็หอมหัวแดงครับมาเทแล้วไปครับ เทไปเบิดเลยเครื่องอะ หั่นไว้เรียบร้อยครับ นะครับพอมาปรุงครับบัดนี้ ผงชูรสครับแล้วขออนุญาตกัดเด้อ โอ้ยสีแห้งหมดครับ ใส่หน่อย แซ่บหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลาย เอา ใส่หลายบ่ได้ครับเดี๋ยวผมบ่มีหัว น้ำปลาครับ สิได้นัวๆจักหน่อย ปลาประมาณจัก2ช้อนเด้อครับ2ช้อนตักข้าวเรานี่ล่ะ จากนั้นก็คนจักหน่อยครับ คนให้มันเข้ากัน ผมก็บ่เคยยำกินมาก่อนครับเป็นการยำกินเองเที่ยแรกเลยนี่ยำหอยดองหอยแมลงภู่ดองครับ ขออนุญาตชิมเด้อครับ